วิธีซื้อ Xbox Game Pass สำหรับคนไทยจะมีโปรโมชั่นจ่าย ยี่สิบเก้า บาท เล่นได้ สาม เดือนแรกนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นเดือนละ เก้าสิบเก้า บาท และจะทำให้เราได้เล่นเกมเยอะมากๆเลย เหมือนจ่ายค่าบุฟเฟ่ต์และนี่คือการซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์ และสามารถออนไลน์เล่นกับคนอื่นได้ วิธีการทำตรงนี้บอกทุกขั้นตอน ถ้าเกิดว่างง สามารถย้อนมาดูได้เลยนะครับ ก่อนที่จะทำทุกอย่างให้กด Start ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์หาคำว่า Region Settings กดเข้าไปแก้ตรง Country and Region ช่องแรกสุดนะครับให้เป็น Thailand ก่อน จากนั้นให้กด Start อีกทีนึง พิมพ์คำว่า Xbox เปิดขึ้นมา แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นหน้าร้านค้าให้สามารถซื้อเกมได้หรือว่าโหลดเกมมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราจะเข้ามาสมัครแบบบุฟเฟ่ก็คือ Game Pass ถ้าเกิดว่าตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นหน้าจอรายละเอียดอะไรมากนัก มุมซ้ายบนให้กด Sign in ใส่บัญชี Microsoft ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ายังไม่มีก็สมัครซะ ให้เรากดบรรทัดแรกเลยครับรูปบ้าน Game Pass กดคำว่า Get Game Pass ก็จะมีบอกว่าสมัคร Game Pass สำหรับ พี ซี เดือนละ เก้าสิบเก้า บาท แต่สำหรับสมาชิกใหม่ สาม เดือนแรกจ่ายราคา ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น เฉลี่ยแล้วเดือนละ สิบ บาทเอง ได้เล่นเกม สี่ร้อย กว่าเกมนะครับ ก่อนจะกดซื้อดูราคาให้ดีว่ามันคือเงินบาท สัญลักษณ์ตัว B มีขีด ถ้าไม่ใช่สัญลักษณ์เงินบาท แปลว่าในคอมเรายังไม่ตั้ง Region ให้เป็นประเทศไทย ก็กลับไปตั้ง Region Settings ให้เป็น Thailand ก่อนนะครับ ถ้าจะซื้อก็กดปุ่มสีเขียว Join ได้เลยนะครับ มันจะให้ไปหน้าใส่รหัสบัตรนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้รหัสบัตรเดบิต บัตรเครดิต PayPal อะไรพวกนี้ แล้วแต่เราสะดวกได้เลยนะครับ แต่ข้อมูลบัตรเดบิต หรือว่าเครดิต หรือว่า PayPal ที่เราผูกไว้ตอนจ่ายเงินเมื่อกี้ มันยังตั้งเป็นออโต้อัตโนมัติ หักเงินเราทุกเดือนอยู่ ซึ่งบางทีเราอยากจะแบบเล่นเดือนนี้ เดือนหน้าไปเรียน ไม่อยากเล่นมากนะ ก็ยังไม่อยากจ่าย ไม่อยากต่ออายุ มันจะแอบโดนหักเงินไปถ้าเราลืม ดังนั้นผมแนะนำ ผมจะสอนทำก็คือ เราไปปิดไม่ให้มันโดนหักเงินอัตโนมัติก่อน เรายังใช้งานได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่โดนหักเงิน ถ้าเราอยากใช้เราค่อยมากดจ่ายเริ่มใหม่ทีหลัง จะทำให้เงินเราไม่หายนะครับ ก็แล้วแต่ใครไม่อยากทำก็ข้ามตรงนี้ไป ถ้าใครอยากจะปิดไว้เพื่อความปลอดภัย ให้มาดูที่แอป Xbox นะครับ พอเราจ่ายเงินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กลับมาที่หน้านี้ ให้เรากดที่ชื่อ username ของเรา เสร็จแล้วลงมาที่คำว่า settings ตรงนี้ครับคำว่า subscriptions ทางขวามันจะมีคำว่า manage กดคำว่า manage มันจะเป็นหน้าบริการสมาชิกของเรานะครับ จะมีแถบที่เขียนว่า พี ซี Game Pass ทางขวาให้กดคำว่าจัดการ แล้วมันจะเด้งลงมาเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราสมัครเมื่อไร อันนี้มันเป็นบัญชีที่ปิดการต่ออายุอัตโนมัติไปแล้ว มันเลยเหลือแค่อันเนี้ย อันอื่นมันจะมียกเลิกมีอันนู้นอันนี้ไม่รู้ ให้กดคำว่าปิดการเรียกเก็บเงินตามระยะเวลาที่กำหนด ปิดการเรียกเก็บเงินก็คือไม่ต้องมาหักฉันอัตโนมัติทุกเดือนนะ ฉันอยากจ่ายฉันมาจ่ายเอง ทำไปเรื่อยๆจนแบบยืนยันว่าจะปิดจริงๆ พอทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยเวลากลับมาดูที่หน้านี้หน้าเดิมเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเปิดการเรียกเก็บ นั่นหมายความว่าพอเราปิดแล้วเนี่ยมันก็จะแบบเปิดไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนี้คือแปลว่าปิดเรียบร้อย ก็จะไม่โดนหักเงินในเดือนหน้าแล้ว ถ้าเราอยากจะจ่ายเงินเอง เราค่อยเข้าไปกดซื้อจ่ายเงินอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มากดปิดอีกนะ ผมเดาว่าเขาจะต้องมีการตลาดที่ว่าบังคับแอบจ่ายเงินอัตโนมัติแน่นอน เหมือนบริษัทอื่นๆที่เขาทำกันทั่วไป ดังนั้นคนที่รู้ตัวก่อนมาปิดไว้ก่อนก็จะไม่เสียเปรียบไม่เสียประโยชน์นะครับ ได้เล่นเกมราคาถูก ได้ซื้อได้จ่ายเงินตอนที่อยากจะใช้จริงๆ ไม่ใช่โดนหักไปเองตอนที่ไม่รู้ตัวหรือว่าลืมนะครับ พอทำตรงนี้เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งคิดว่าจบ คือตอนเราตั้ง Region Setting เป็นไทยจำได้ไหมครับ เกมตอนนี้ของเราครับจะน้อย ถ้าเราเปลี่ยน Region จะได้เกมอีกเยอะเลยนะครับ ก่อนเปลี่ยน Region ตรงนี้ให้ปิดหน้าจอโปรแกรม Xbox ไปก่อน กดกากบาทอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันจะย่อลงไปอยู่ทางขวาล่างของหน้าจอ ให้กด Taskbar ขึ้นมา มันจะมีโลโก้ Xbox อยู่นะครับ คลิกขวาแล้วกด Quit ปิดโปรแกรมนี้แบบสมบูรณ์ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะไปแก้ Region กัน ก็คือกดปุ่ม Start ขึ้นมาเหมือนเดิม Search คำว่า Region Settings หรือมันอาจจะเป็นอันเดิมที่คุณยังไม่ได้ปิดไปนะ ก็ Region Thailand เปลี่ยนเป็น United States เสร็จแล้วก็กด Start พิมพ์ Xbox เข้าไปที่โปรแกรม Xbox นะครับ แล้วเข้าไปดูที่หัวข้อ Game Pass และจะมีเกมที่เพิ่มเข้ามาอีกมากเลยนะครับ ก็สามารถเล่นได้เต็มที่ตรงนี้เลย ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการเหมาบุฟเฟ่เล่น Game Pass แบบนี้มันไม่ใช่ว่าทุกเกมจะอยู่ตรงนี้ตลอด มันจะมีเกมส่วนหนึ่งที่อยู่ตลอดก็คือเป็นเกมของ Microsoft มันจะมีเกมที่ไม่ใช่ของเขาแต่ว่าไปทำสัญญากันมา เอาเกมให้เข้ามาเล่นในช่วงเวลาหนึ่ง พอหมดช่วงนั้นเขาจะเอาเกมออกไป คุณสามารถกดดูที่คำว่า Game Pass เหมือนเดิมรูปบ้าน แล้วดูรายละเอียดทางขวาที่มันแยกหมวดหมู่เกมเนี่ยแหละ มันจะมีหัวข้อที่เป็นเกมเข้ามาใหม่ recently added นะครับ เลื่อนลงไปนิดหน่อยจะเห็นหัวข้อที่ว่า coming soon เกมในหมวดนี้กำลังจะเอาเข้ามาเตรียมตัวรอได้เลย Leaving soon จะมีรายชื่อเกม แล้วก็ด้านล่างมีวันที่บอกไว้ว่าจะเอาออกไปในวันไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกมที่แบบกำลังจะออกก็รีบเล่นก่อนที่มันจะเอาออกนะครับ มันจะมีเกมสลับเข้าสลับออกเรื่อยๆ ถ้าอยากดูรายชื่อเกมทั้งหมด กดรูปบ้าน Game Pass แล้วมากดตรงคำว่า All พี ซี Games จะเป็นรวมรายชื่อเกมทั้งหมดที่มีนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะฉันจะซื้อดีไหมนะ เอาตัวอย่างคร่าวๆของการดูว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ นี่คือรายชื่อเกมทั้งหมดที่ผม list มาตั้งแต่ตอนที่ผมสำรวจรายการนี้นะครับ สี่ร้อย กว่าเกม ราคาเต็มของมันอยู่ในอันนี้ ราคาที่ลดสูงที่สุดเท่าที่เคยลดมา บางเกม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย บางเกม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาที่ลดถูกที่สุดถ้าสมมติเราจะซื้อเองทุกเกมจะเป็นราคานี้ ซึ่งผมไม่ได้หาทุกเกม ผมหาราคาเกมเท่าที่เราต้องการจะเล่น เกมที่เราสนใจ ขนาดหาไม่ครบนะครับเกมรวมราคายังแสนสองเลยประมาณนี้แสนสองหมื่นบาทลดแล้วจริงๆแล้วถ้าเราจะเหมาหมดนี่ก็คือเฉพาะที่หาราคามา ห้าหมื่น แต่ว่าเราไม่ได้เล่นหมดนี่หรอกจริงไหมเราไม่ได้เล่นทั้งหมดสี่ร้อยกว่าเกมหรอกเรามีเกมที่อยากเล่นมีเกมที่เคยซื้อไปแล้วอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยลองมา list ดูครับว่าเกมที่เรายังไม่มีแล้วเราน่าจะได้ประโยชน์ถ้าเกิดซื้อ Game Pass มีอะไรบ้างนี่ครับผมติ๊กมาแล้วทำมาแล้วแล้วก็รวมราคาขึ้นมาครับมูลค่าเต็มเกมที่ผมยังไม่มีแล้วอยากจะได้ประโยชน์จากเกมนี้จากการซื้อแบบนี้ สามหมื่น บาทครับราคาเต็มแต่ผมไม่ซื้อราคาเต็มอยู่แล้วเกมอ่ะผมซื้อตอนลดลดถูกที่สุดเท่าที่ลดได้ หมื่นหกพัน ครับสามสิบ บาทเล่นได้สามเดือนต่อไปเดือนละหนึ่งร้อยแลกกับราคาเกม หมื่นหกพัน คุณเอ้ยคุ้มมากๆนะครับนี่ของผมนะของพี่ซันครับพิกเซเว่นราคาเต็ม สองหมื่นหนึ่งพัน ครับถ้าเล่นหมดนี่ เก้าพันแปดร้อย ของเขานะครับลองคิดดูว่าจ่ายสามสิบ บาทเล่นได้สามเดือนแล้วเดือนต่อไปเดือนละร้อยบาทอีกตั้งเก้าสิบเดือนกว่าจะถึง เก้าพัน น่ะโอ้โหเขาก็เล่นจบไปหลายเกมแล้วแหละคุ้มมากๆนะครับของลุงมาม่าครับลุงมาม่า สองหมื่นสามพัน ครับแล้วก็ถ้าเขาจะซื้อหมดนี่ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คุ้มไหมของท็อดดี้ครับ สองหมื่น ลดแล้ว หนึ่งหมื่นห้าร้อย ของเจ๊ส้ม สี่หมื่น เลยเว้ยเออแต่ว่าลดแล้วนะครับก็เซลล์มาถูกๆก็ หมื่นสองพัน แต่ หมื่นสองพัน จ่ายแค่สามสิบ บาทเล่นได้สามเดือนก็ตกเดือนละสิบ บาทเท่านั้นเองแล้วก็เดือนต่อไปเดือนละร้อยคุ้มไหมล่ะแบบเนี้ยเกมมันมีเยอะจริงหรือเปล่าคุ้มหรือเปล่าอยากรู้ว่าเกมที่น่าสนใจมันมีอะไรบ้างลองดูอีกคลิปหนึ่งที่อยู่ในช่องเพลินเกมมิ่งนะครับลิงก์วิดีโอนั้นจะอยู่ในคำอธิบายใต้อันนี้จะเป็นวิดีโอที่มาเล่าเรื่องว่าเกมนู้นเกมนี้น่าสนใจยังไงนู่นนี่มูลค่าเท่าไหร่คุ้มหรือเปล่าอะไรแบบนี้อ่าเดี๋ยวไปดูตรงนั้นต่อได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ